เขาแหลงนะไม่ใช่อะไร
เขาจะมาขูดมะพร้าวนะครับผมอยู่ริมเวนะครับ
ถูกนะสนิท
โอเคครับวิธีขูดมะพร้าวนะครับ
จะเอาแค่ไหน
เดี๋ยวถ่ายหัวล้านนะครับ
ไม่ได้
มือเบิ้งบรรยากาศริมเวนะครับมือนี้เบิ้งคุณถ่ายไป
ก็ตี
ถ่ายไปเออ
กี่โมงแล้ว
ถ่ายแม่ถ่ายก้าถ่ายน้าด้วย
โต๊ะ กี่โมงแล้ว
อืมทำกรุง
ถ่ายคุณเตานะ ใครเห็นเคยเตาเดินไปใกล้ๆกดหยุดไปก่อน
เตาโบราณมาบอก เขา
ถ่ายข้างล่างขึ้นไปข้างบนถ่ายข้างล่างขึ้นไปข้างบน
เตาโบราณเหรอ เตา ท่ออุลูด
ถ่ายข้างล่างเลยถ่าย
ไปจับปลาแล้วนี้เขาก็เลยแวะกินข้าวกันมาร้านอาหาร
ที่เขาเอาฟืนใส่ท่อฟืนท่ออะไร
อืม
อันนี้เป็นเตาอะไรก็พูดไปดิ
ทีนี้ไอ้คนที่ไปกันเขาเสือกเต้น
พูดด้วย
เตาอุลูดครับ
เต้นแล้วทีนี้เขาเต้นไปไอ้
ยูทูบเบอร์
ท่อ ท่ออุลูดครับ
บรรยากาศริมเวเอาตัวเบาไปแล้ว
บรรยากาศริมเวเด้อจ้าเด้อ
ด้วยถ่ายบอลริมเวก่อน
อืม เป็นบ้านสวนริมเวนะครับ อืมธรรมชาติ เป็นตากล้องให้หนุ่มยโสธรอ่อนฮักนะครับ พี่น้อง นี่โอ้ เห็นห้างนกบ่พี่น้องห้างนกห้างนก เดี๋ยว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  ตะเวนกำลังสิตกดิน บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะ เนี่ยบ้านสวนริมเว อืม มีนกด้วยนี่ ห้างนก อืม งาม งามขนาดจ้ะ ธรรมชาติ น่าจะมี คนลุงเขา กีดัก กุ้ง จ๋า <laughs> เป็นน้องพี่ตุ๊กครับ นี่เชอรี่ ในสวนเฮาก็สิมีเชอรี่นำเด้อค่ะ อืม ธรรมชาติ มีต้นยอ โอ้ยโอ้ยอย่ากัดเด้อ หมากัดบ่จ้า ต้นขี้เหล็ก ธรรมชาติสวยงามมาก นี่ก็เป็นบ่อเด้อพี่น้อง ตาคงตาไคร่มีหมด เนี่ย รถติดแท้ยามมื้อแลงพู้นน่ะ มาถ่ายทำให้เพิ่น ให้อ้ายหนุ่มยโสธรอ่อนฮักเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ผักขี้เหล็ก พู้น แต่ดอกอ่อนอ่อนเดะ แกงบ่จ้า แกงบ่ แกงขี้ไหมครับ แกงขี้เหล็กไหม มีแต่ยอดอ่อนอ่อน โอ้ย แล้วก็คือจั่งมา อั่น <laughs> ให้มาตากแดดถ่ายแท้อ้ายเอ้ย <laughs> ผู้ใดเคยเห็นดอกผักกะโดนบ่ นี่ผักดอกผักกะโดนนะจ๊ะ นี่ ดอกผักกะโดนจ้ะ งามเดะ ผู้ใดเคยเห็นบ่ ผักกะโดนกินกับลาบนี่แหมค่ะ นี่ดอกเพิ่นเด้อ นี่พี่น้อง ดอกผักกะโดน มีหมดสวนเรา พู้นนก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  เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ วิวก็สิประมาณนี้ อุ๊ย นกเพิ่นชอบ โฉบ บรรยากาศโดยรอบ สวนกล้วยก็มีเดะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นยอบ่ ผู้ใดสิอยากกินตำบักยอ อืม มันก็มีแมงมีหยังแหน่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ใส่ยาเนาะ เนี่ยปลูกไว้ทำห่อมงห่อหมก เนี่ย หน่วยบักยอเป็นตาตำแซ่บบ่ พี่น้อง พู้น สวนกล้วยเราก็มี สวนตะไคร้เราก็มีเดะจ้ะ ยามมื้อแลง อันนี้อาจจะมืดหน่อยนะคะ ผู้ใดเอาจักรยานมาถิ้มไว้นี่ เนี่ย ส้มโอคือปลูกหลายอย่างพี่น้อง ส้มโอ กาเว้าวนกาเว้าวน รังนกกระจาบหลายอีหลีเดะพี่ พี่น้อง พู้น อยู่ต้นไม้ต้นพู้น ก็มี โอ้ย สะออน มักมัก นกก็มัก อ้อ คือบ่นิ่งแท้ บ่นิ่งก็เบิ่งให้แหน่เด้อจ้า อืม นก นกโผบิน อันนี้ก็สิเป็นบ่อปลา บ่อกุ้งเนาะจ้า ดอกไม้ ดอกหญ้า <laughs> ดอกหญ้าในป่าปูน เป็นฤดูของเพิ่น ต้นยอ ต้นยอ ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง ฝาก อั่น ติดตามหนุ่มยโสธรอ่อนฮักแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ